كل هذه الأرض ما تكفي مساحة لو نعيش بلا سماحة وانت عايزنا بحب لو تضيق الأرض نسكن كل قلب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. สวัสดีท่านพี่น้อง ที่มีเกียรติทุกๆ ท่านนะครับ ความจำเป็นที่พี่น้องของเราสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ในปัจจุบันนี้ได้รับความทุกข์ร้อนเป็นอย่างยิ่ง เนื่องด้วยมีน้ำท่วม มีน้ำท่วม แล้วก็ทำให้มีการท่วมบ้าน ท่วมสถานที่อาศัยนะครับ จะไปไหนมาไหนก็ลำบาก ที่ทำมาหากินก็ลำบาก เพราะฉะนั้นโดยเหตุจำเป็นอันนี้ พี่น้องมุสลิมทั้งหลาย ที่เราไม่ประสบกับความลำบาก ไม่ประสบกับภัยพิบัติบาลาต่างๆ เราถือว่าอัลลอฮ์ได้ให้เนียะมัตแก่เรามหาศาล ที่เราได้อยู่กัน มีความร่มเย็นเป็นสุข ไม่มีความทุกข์อะไร เพราะฉะนั้นในขณะที่พี่น้องของเรามีความทุกข์ จำเป็นเราจะต้องดูแลไม่ได้ ดูแลเฉยๆ ไม่ได้ จำเป็นเราจะต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะ ผม ขอความช่วยเหลือจากพี่น้องทั้งหลายของเรานะครับ ให้เราได้พยายามช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ช่วยบริจาค นะจะเป็นเงิน หรือว่าเป็นอาหารการกินอะไรก็ตาม ที่เรามีความสามารถที่ช่วยเหลือได้ ก็ให้เราช่วยเหลือ บริจาคไปให้พี่น้องของเรา สามจังหวัดภาคใต้นะครับ ซึ่ง พี่น้องเราในโรงเรียนสังคม เขาก็ได้รับบริจาคและก็เขาจะออกเดินทาง เอาหื่นไปบริจาค ให้กับพี่น้องสามจังหวัดในไม่ช้านี้นะครับ เพราะฉะนั้นเรา ลูกๆหลานๆและพรรคพวกพี่น้องทุกๆคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโรงเรียนประทีปธรรมมูลนิธินี้ เราก็ต้องจำเป็นต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ถึงอัลลอฮ์ได้กล่าวว่า มีอัลกุรอานว่าตะอาวานูอะลันบิรริวัตตักวา วะลาตะอาวานูอะลันอิสมิวัลอุดวาน ความหมายว่าสู้เจ้าทั้งหลายต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในเรื่องการ ทำความดี และต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพื่อต้องการให้เราได้มีความ ยำเกรงต่อพระผู้เป็นเจ้าของเรา และอัลลอฮ์สั่งว่าเราอย่าได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันสิ่งที่ทำให้เกิดมีความบาปเกิดขึ้น ได้มีหะดีษของท่านนบีบอกว่าผู้หนึ่งผู้ใดที่ช่วยเหลือพี่น้องมุสลิมของเราให้พ้นจากความทุกข์นั้น อัลลอฮ์ก็จะช่วยเหลือเขาให้พ้นจากความทุกข์เช่นเดียวกันในวันปรโลกนะครับ เพราะฉะนั้นหวังว่าพี่น้องของเราทุกๆคน จะช่วยบริจาคช่วยร่วมบริจาคซึ่งกันและกันตามอัตภาพ ตามความสามารถของเราที่เราจะบริจาคกันได้ และหวังว่าทุกๆคนนั้น คงจะไม่เดียวดายคงจะไม่ดูแลเฉยๆ ต่อความทุกข์ของพี่น้องของเรา และขอดุอา จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่า ผู้ที่จะเดินทางไป บริจาค ที่สามจังหวัดนี้ จากพี่น้องของเราโรงเรียน สังคม หรือ โรงเรียนสังคมนะครับที่จะออกเดินทางไป บริจาคนั้นก็ให้ได้เดินทางไปด้วยความสวัสดิภาพ ให้เดินทางไปด้วยความสันติสุข นะครับทางข้าไปในข้ากลับ ก็อย่าได้ประสบกับภัยพิบัติต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวก็ข้อ ให้พี่น้องของเราทุกๆคน ได้มีความสุขได้มีความร่มเย็น ให้พ้นจากความทุกข์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพ้นจากความภัยพิบัติต่างๆที่อัลลอฮฺตะอาลาจะทดสอบแก่เรา วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
كل هذه الأرض ما تكفي مساحة لو نعيش بلا سماحة، وانت عايزنا بحب لو تضيق الأرض نسكن كل قلب. كل هذه الأرض ما تكفي مساحة لو نعيش بلا سماحة، وانت عايزنا بحب لو تضيق الأرض.
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับ สวัสดีนะครับพี่น้องทุกท่านที่รับชมอยู่ณขณะนี้นะครับแล้วก็ความสันติสุข ได้มีแด่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ เราจะมาพูดเกี่ยวกับโครงการ นะครับที่จะช่วยเหลือ ผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้ซึ่งปีนี้ถือได้ว่าเป็นปีที่ ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับโดยเฉพาะในแถบ พี่น้อง3จังหวัดของพวกเรา นะครับ ทางโรงเรียนประทีปธรรมมูลนิธิ นะครับทั้งคณะคุณครูคณะผู้บริหาร แล้วก็สภานักเรียนรวมถึงนักเรียนและผู้ปกครองนะครับก็ร่วมกับทางโรงเรียนสังคมอิสลามวิทยานะครับจังหวัดสงขลา นะฮะก็เราได้ร่วมมือกันในการรับบริจาค นะครับซึ่ง เรารับกันตั้งแต่วันที่ 11 นะครับ จนถึงวันที่ 15 นะครับ ของเดือนมกราคมนี้นะครับหากทุกท่าน นะครับมีความประสงค์ที่จะบริจาคก็สามารถที่จะบริจาคไปได้นะครับตามข้อความที่ขึ้น นะครับ และบัญชีที่เราระบุไว้ให้นะครับสำหรับโรงเรียนประทีปธรรมมูลนิธิเองนะครับเราก็ ร่วมกันบริจาค นะครับตอนนี้ยอดขณะนี้ก็อยู่ที่ 1,330 บาทแล้วนะครับ ก็หากท่านที่มีความประสงค์ที่จะร่วมกับเรานะครับในการทำบุญในครั้งนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นเงินนะครับเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวสารหรือว่าน้ำดื่มนะครับหรือว่าเป็นอาหารแห้งอย่างอื่นๆที่พี่น้องสะดวกที่จะร่วมบริจาคกับพวกเรานะครับซึ่ง ยอดเงินเหล่านี้แล้วก็ของต่างๆที่เราได้รับบริจาคเราจะร่วมไปมอบในวันเสาร์นี้นะครับก็คือ วันที่ 16 นะครับวันที่ 16 เราก็จะไปมอบให้กับพี่น้องที่ได้รับความเดือดร้อนอยู่ครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่ร่วมบริจาคกับเรา นะครับไม่ว่าจะเป็นทางโรงเรียนสังคมอิสลามวิทยาแล้วก็ พี่น้องจากโรงเรียนประทีปธรรมทั้งคุณครูนักเรียนผู้บริหารแล้วก็ผู้ปกครองที่ร่วมทำบุญกัน นะครับแล้วก็ท่านอื่นถ้าหากว่าต้องการที่จะบริจาคเราก็ยังเปิดรับอยู่นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านมากนะครับ ในความ มีน้ำใจของทุกท่านแล้วก็เชื่อเหลือเกินว่าทุกท่าน ก็ยังมีอีกเยอะนะครับที่จะมอบน้ำใจเล็กๆน้อยๆนี้ให้กับพี่น้องที่ประสบอุทกภัยนะครับตาม ที่ ท่านนบีของเรานะครับได้ บอกกับพวกเราไว้ว่าหากส่วนหนึ่งส่วนใดเจ็บปวดส่วนอื่นก็ต้องเจ็บปวดด้วยนะครับ และก็ในขณะนี้พี่น้องของเรากำลังเจ็บปวดกันอยู่นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับร่วมกันบริจาคนะครับแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนนะครับกับทางเราหรือว่าทางไหนก็แล้วแต่นะครับสามารถบริจาคให้กับพี่น้องของพวกเราได้นะครับ ก็ขอ จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
كل هذه الأرض ما تكفي مساحة، لو نعيش بلا سماحة، وانت عايزنا بحب لو تضيق الأرض.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับวันนี้ผมนายธีรพัฒน์ศรีรัตน์นะครับประธานนักเรียนโรงเรียนประทีปธรรมมูลนิธิวันนี้นะครับทางโรงเรียนประทีปธรรมมูลนิธิของเราก็ได้มอบหมายนะครับให้กับทีมสภานักเรียนนั้น เก็บนะครับเปิดรับบริจาคเงินข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มต่างๆนะครับซึ่งโรงเรียนสังคมอิสลามวิทยาจังหวัดสงขลานะครับได้ร่วมกับโรงเรียนประทีปธรรมมูลนิธิของเราเปิดรับนะครับบริจาคไม่ว่าจะเป็นเงินข้าวสารอาหารแห้งต่างๆนะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือนะครับผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมในจังหวัดสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสนะครับและวันนี้ก็ทาง น้องๆนะครับในโรงเรียนก็ร่วมกันบริจาค ทุกท่านสามารถที่จะร่วมบริจาคได้นะครับ หรือใครที่จะโอนเงินนะครับ สามารถบริจาคได้ที่ธนาคารกรุงไทยหมายเลขบัญชี 3690183170 นะครับ ชื่อนายเฮลมี่สาและนะครับ เป็นหัวหน้าฝ่ายกิจการโรงเรียน กิจการนักเรียนโรงเรียนสังคมอิสลามนะครับ หรือว่าสามารถที่จะบริจาคมาได้ทางโรงเรียนประทีปธรรมมูลนิธิด้วยเช่นกันนะครับ ทุกบาททุกสตางค์ในที่เราเก็บได้ในวันนี้นะครับ และพวกเราก็ได้เก็บนะครับ น้องๆในโรงเรียนก็ได้บริจาคเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกบาททุกสตางค์ก็จะนำไปช่วยเหลือนะครับ ผู้ประสบภัยอย่างที่กล่าวไปข้างต้นแล้วนะครับ อย่าลืมการทำซอดาเกาะห์การบริจาคเป็นสิ่งที่อิสลามเรานั้นส่งเสริมให้กระทำอย่างมากนะครับ หนึ่งสิ่งที่ท่านนบีได้บอกไว้แล้วว่า จะเป็นสิ่งที่จะติดตัวเราเป็นอามานะห์ที่ติดตัวเราไปจนถึงวันอาคิเราะห์เลย นั่นก็หนึ่งในนั้นก็คือการบริจาคทานซอดาเกาะเตนจาริยะเตนนั่นเองนะครับ อยากจะเน้นอยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านนะครับ ที่ได้รับชมคลิปนี้แล้วนะครับ ได้เข้ามาร่วมกันบริจาคเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อน อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์
بلا سماحة وانت عايزنا بحب لو تضيق الأرض نسكن كل قلب كل هذه الأرض ما تكفي مساحة.